สวัสดีครับ ชื่อโมสครับ ชื่อจริงชื่อวิศรุต หิมรัตน์ครับ ตอนนี้เรียนที่ คณะศิลปกรรมศาสตร์ครับ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ ได้จักรยานมาคันแรกในชีวิตที่คุณแม่ซื้อให้ รู้สึกว่า ตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมีจักรยานเนี่ยจะเท่ <laughs> ผมก็รู้สึกว่าพอมีอะไรเป็นของตัวเองแล้วเนี่ย เราจะไปไหนก็ได้ เรามีความเป็นอิสระ ไป อะไรก็ได้ไม่ต้องบอกพ่อแม่เลย ไปตามเพื่อนไปเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเท่เหมือนเหมือนเหมือนหนังเรื่องแฟนฉันอะอะไรประมาณนั้นเลย ก็ไปทุกที่อะครับ ทุกที่เราไม่เคยไป ไปไกลๆ บางทีกลับมาก็ยางแบนบ้าง รถพังบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือวันไหนไม่มีจักรยานที่จักรยานเราพังเราไปซ่อมอะไรอย่างเงี้ย เราก็ขึ้นต้องเหยียบข้างหลังล้อหลังเพื่อนอะเพื่อที่จะได้ไปกับเขา